น่ารักเกินปุยมุยอ่ะ
ทำไมมาเรียนสาย
ทำไมกูไม่นี่นี่เนี่ยครูมาแล้วค่ะกูเลือกตัวไม่ได้โยนนะกูเมน Enzo เก่านะเว้ยอุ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 ้ยหัวตูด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  <laughs> มึงหัวเหี้ยอะไรโคตรเบาเลย
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
หวดป้าหัวตูดปะหัวตูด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 เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ทำไมมาเรียนสาย
กูมาแล้วจ้าเฮ้ยมาจ้าเฮ้ย ไป อ่ะไอคนรอดูเนี่ยยังมีไหมยังอยู่ไหมครับคุณยังอยู่ไหมเป็นไงผมโยนให้แล้วสะใจคุณหรือยัง มาเราจะมาเล่นคลิปถือโซ่ให้ดูของน้องหญิงสองร้อยดาวรอบนะครับอัพมาทุกคนอาจจะคิดว่าผมเล่นไม่เป็นใช่ไหมครับใช่คุณคิดถูก วันที่มันโคตรโกงกูยังเล่นไม่เป็น นะ ในวันที่มันไม่เป็นคลิป กูก็เล่นไม่เป็นเฮ้ยเฮ้ยยกออกมาทำควายเลยไอ้เหี้ย กูว่าแล้วผมแค่จะกดลองว่ามันทำเหี้ยอะไรได้เท่านั้นเอง กดอีกทีอ๋อมันโยนมา ขอบคุณครับ เจอมวยด้วยไม่เป็นไร เล่นธนูหรือเล่นอะไรดีวะ โยกออกมา อ๋อถ้าวงนอกงัดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ข้ามไปแก้เกมไม่แก้แล้วไอ้สัตว์ ต้องวงในใช่ไหม ดูถูก Enzo เกินไปแล้วนะ เจอ Enzo ธนูไปเลย
There is no escape. Feel the crave.
เอาดิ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  โอ้ย
Light as a cloud.
ออกมา มวยมวยระวังมวย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูมาโอเคกูได้แล้ว มันนี่สัตว์
An enemy has been defeated.
ส้นตีนตัวเหี้ยอะไรเนี่ยนะ
Double kill.
มีวงนอกวงในโอเคครับ เลิก stream ตอนไหนตีสามครับ
We keep many books. Are you looking for something execute?
พะโล้แล้ว
There is no escape. You don't stand a chance.
แล้วไงโอ้ไอ้เฮียมึงโอ้โหไอ้สัตว์โคตรเบาเลยรวย
Execute. That one is off the record.
ถ้าตีวงนอกมันจะแรงกว่า ใช่ไหม
I can, you don't stand a chance.
อาจจะเพราะเราออกธนูด้วยก็ได้นะครับนะมันน่าจะเป็นไปได้ เอ้าไม่โดนได้ไง โอ้โหไอ้เหี้ยตีคลิปมึงยังอื้อหือไอ้สัตว์
An ally has been defeated.
ใจเย็นเพื่อน
The sparrow graces the pavilion with its presence. Light as a cloud.
เฮ้ยรอกูด้วยกูยังฟาร์มไม่เสร็จเลยโอ้โหไอ้เหี้ยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้โห damage กู ไปไป
Enemy double kill. You have defeated an enemy.
There is no escape. You don't stand a chance.
Double kill.
อันน่า ทำเป็นเล่นไป
Talon strike. Execute.
โถไอสัตว์มึงแรงได้แค่นี้ เฮ้ยมันดูมันดูเหนื่อยนะเฮ้ย เฮ้ยไปเอามังกรดิ
An ally has been defeated.
แล้วไงต่อ สัตว์มาดิกูเล่นไม่เป็นกูหวดธรรมดานะไอ้เหี้ยล็อกเออล็อกกูหวดหวดเป็นลูกจบนะหมดปัญหา บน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 
An enemy has been defeated.
Light as a cloud.
หวดเน้นหวดหวดหวด หวด หว
There is no escape.
หวดเอาเด้เอาเด้เอาเด้เฮ้ยกลาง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 
Ultimate.
โอ้ ยมึงหวดเฮียอะไรโคตรเบาเลย ไอ้เฮียบน โอ้ เฮ้ยกูออกของผิดหรือ อะไรวะ
Your tower has been destroyed.
ฮะใช่ไหม เน้นหวดไว้อะ เฮ้ยเราเราเอาไอ้นั่นได้ป่ะ
Listen. Do you hear the call?
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จะแกล้งดึงมันนะแต่กูไม่ทำอะไรดึงเฉยๆดึงเฉยๆเพื่อนดึงเฉยๆใจเย็นๆกูดึงเฉยๆ <laughs> ฮัลโหล เฮ้ยกลาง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 มาหน่อยมาหน่อย
Ascend.
เร็วเร็วเร็ว เออ อู้ไปไปออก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 เฮ้ยช่วยกูเล่นหน่อยกูไม่อยากแพ้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกันสลิมให้หน่อยโอ้โหแม่งไม่มีใครคัดโซนเป็นเลยวะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไอเฮียมึงตีเฮียอะไรโคตรเบาเลย
We keep many books. Are you looking for something?
ไอเฮียตีคลิปโคตรเบาอ่ะ
Ascend.
ฝากดูแลป้อมด้วย
เออ เหี้ยไม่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 โอ้ย ยี่สิบคิวหนึ่งหมื่นดาวต่อแหลมแล้ว อ๋อตีไวดับฟาร์มเดียว ไม่ทันเลยสัตว์ใช้ไปก่อน เฮ้ยสลิมสี่แล้ว เคลียร์กลางดิ เคลียร์ได้ปะนะ
ระวังพุ่มไม้
Ilkochun Shunmin. Light as a cloud.
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เฮ้ยมึงใครใครก็ได้แบบมึงมาช่วยจุ๊บไอ้เหี้ยแบบสลิมแบบมันเกิดแล้วนะเว้ย ไม่แก้นะเว้ยบอกก่อน
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
หมดยัง สู้ได้สู้ได้ใจเย็นดิโอ้โหกูเลือกตัวไม่ได้โยนนะกูเมน Enzo เก่านะเว้ย มึงเล่นกันเหมือนไม่ไว้ใจกูเลยดูกูหวดแต่ละทีซะก่อน
Your team has destroyed a tower.
อย่างแรง หรือกูต้องออกดาบคีวะหวดแบบตีเฮ้ยเอาสลิมดิมาล็อกสลิมมาขมิบสลิมดิขอร้อง
Onslaught.
เออไอ้เหี้ยนี่ก็ลาดกูเก่งนะสกัดในหลายตัวแล้วอีเวน
Listen, do you hear the cranes
รับเพื่อนหน่อยดิรับเพื่อนหน่อยดิข้างหลังอะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวกูตีกลางเอง เหี้ยไม่ได้
Dragon and Slayer have evolved. ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
สัตว์
Your team has destroyed a tower.
Execute.
Your tower has been destroyed.
วาร์ปกลับไหม
Light as a cloud. You don't stand a chance.
An ally has been defeated.
เฮ้ยสลิมสลิมก่อนสลิมก่อนไอ้นี่ตายแล้วสลิมก่อน
You have defeated an enemy.
หัวป้าหัวตูดปะหัวตูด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 เฮ้ยเอาอีกแล้วมึงช่วยกันกำจัดสลิมดิมันโอ้โหมัน
Dominate.
ตัวดีเลยเนี่ย สลิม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 เดี๋ยวกูไปเร็วๆ
An enemy has been defeated.
เรียกบอกใคร นี่
Ultimate.
รอแป๊บนึงลูกนี่
Double kill.
ครับครับ เฮ้ยเอาทำเป็นเล่นไปตัวนี้ตัวนี้ล็อกแม่งเลยล็อกแม่งเลยทงแทงล็อกแม่งเลย เฮ้ยเหี้ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย มึงท้าทายกูเหรอ ล็อกไหมสักตัว
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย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 หัวตูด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  <laughs> ไอ้เฮีย
Ally has been defeated. Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยลากเฮียอะไรมาเนี่ยเฮ้ยเออเลี้ยวไปทางนู้นเลี้ยวไปทางนู้นนี่ อ่ะสกัดอ่ะ
An ally has been defeated.
มึงเปิดเลยกูตามมึงเปิด
Light as a cloud.
โอ้ยเฮียทำด้วยตัวเองไม่ได้นะอีเวนนะล้าแต่กูไอ้ส้นตีน
Are you looking for something specific? Yes. Ascend!
สกัด ผมไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มั่วไอ้นี่มั่วไอ้นี่มั่ว
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยคนเยอะแยะ เน้นหวดเน้นหวด
Double kill.
ทำไมกูไม่นี่นี่เนี่ยครูมาแล้วค่ะครูมาแล้วค่ะ
Shut down.
ครูมาแล้วจ้าเฮ้ยมาจ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยหมา
Legendary.
มึงเอากูไหมฮะมึงเอาไหมกูไม่เอา ไอ้เหี้ยวิ่งไล่หัวตูด แสดงฮามาตอนนี้ ไปแล้วครับผมไปเอามังกรมา เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยกูมีตัวล็อกตัวเหี้ยอะไรทำไมกูล็อกสลิมไม่ได้เลยวะไม่ต้องล็อกมาหลอดนะปล่อยมันเลย แต่ถ้ามันปาดเพื่อนก็ชิบหายอยู่นะ
Has been defeated.
ทำไมถึงมาโรงเรียนสาย น้องแบมอะไรอ่ะ
I feel the craze. You don't stand a chance.
อันตีนี่มันแรงวะวะ กูว่าหวดธรรมดาน่าจะแรงกว่านั้นอะ
You don't stand a chance.
โอ้โหไอสัตว์นี่ดาร์กตัวเล็กนะกูยังหวดยังใช้เวลาอย่างนาน
Dark Slayer has been defeated. An enemy has been defeated.
เอามวยทำอะไรอ่ะอืมอืมอืม ไม่ทันหวดเลย
Enemy has been defeated.
อืมอืม อื อืม อืมหวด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 ไอสัตว์หวดหวดมึงมาไหนมาไหนมานี่อืม ไอเชี่ยไม่ได้หวดใครเลยว่ะ เฮ้ยจับเทลให้หวดดิ เฮ้ยเอาเทลเอาเทลเทล หวดหวดไม่ดึงไอสัตว์ดึงยาก เฮ้ยใครบอกมันเป็นคลิปวะเฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะ เอ้ยผม เอ็ม วี พี นะครับเนี่ย เอาอีกรอบปะล่ะเดี๋ยวหาว่าฟุก เอ้ยเอ้ย เฮ้ยถ้าเล่นแล้วเราไม่ดึงแล้วเราวิ่งหวดอย่างเดียวมันได้ปะวะ ดูเพจพี่ไม่ได้ความรู้เฮียอะไรไล่หวดอย่างเดียว อยากเจอกับไอ้ต๋องว่าเอาแล้วเกี่ยวเฮียอะไรกู
คิดจะเติมเกม อาร์ โอ วี ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม อาร์ โอ วี คิดถึงวิสา
บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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  บอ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 